ตรงปลายกอย
นี่นั้นต้องถ่ายนี่ เดี๋ยวนี้ดิ
หัวกอย
อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ
คอย
กลอย อันนี้มันหัวเดียวเหรอ
หัวเดียว
โอ้ใหญ่แท้ นี่กลอยนะครับ เห็นไหมนี่กลอย กลอยใช่ไหม
กอย
กลอยหรือกลอย
กอย
กลอย เขามาทำอะไรกินนะ
เอาไปนึ่งทำเป็นขนม
ขนมกอย
นึ่งทำเป็นขนมนะ
ขนมกอย
แล้วมันต้องทำยังไงอะก่อนกินนะ
เอา
เดี๋ยว อันนี้มากองเดี๋ยวก็ปอกเปลือก แล้วก็มาลอน เดี๋ยวมารออีกที
ปอกเปลือก
ปอกเปลือก
แล้วก็
แล้วก็มารอ เป็นแผ่นๆ
อ๋อ เอามาทำแผ่นใช่ไหม มาล้างมาฝาน เป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ ฝานเป็นชิ้นแล้วก็ล้าง
แล้วก็ หมักเกลือ
หมักเกลือ
แล้วก็พรุ่งนี้ไปแช่น้ำ
แช่น้ำ แล้วก็ทำเป็นแผ่นตาก
แผ่นค่ะ แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง
อันนี้ไปขุดจากไหนมาครับเนี่ย
ขุดไอ้ เขาน้ำเพชร
เขา ขุดที่เขาน้ำเพชร ของร้านไง
บ้านเราเนี่ยกำแพง
ขุดบนเขาเลยเหรอ
ตีนเขา
ตีนเขา แล้วก็แบกลงมาใส่รถ เห็นนะ หลายร้อยโลแล้วเนี่ย ใช่ไหม ร้อย
หลายร้อยโล เวลาตากแห้งเสร็จ จะเหลือประมาณ20 โล
อ๋อ20 โล20 โลนะครับ อย่างนี้ขายได้ยังโลเท่าไหร่อะ
โลละ 100
โลร้อย
โลละ100
แห้งแล้วอะโลละร้อย
แห้งแล้วโลละ100ครับ
ถ้าเป็นขนมแล้ว ถ้าเป็นขนมก็20 บาท
ถ้าเป็นขนมกล่องละ20 บาท นี่เป็นอาชีพครับ ของชาวบ้าน เรียกว่าการขุดกลอย มาแปรรูป สร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ
นั้นต้องไปถ่ายรูปขนม
แล้วที่มา ที่ตากหมดแล้วไง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อ
วันไหนที่พี่ทำแล้วเดี๋ยวพี่ให้นั้นอันนั้น เอาขึ้นมาตากแล้วเดี๋ยวให้นั้นถ่ายใหม่ก็ได้
โอเค
เดี๋ยวอีกทีนึง เดี๋ยวคันนี้เสร็จ เดี๋ยวจะปอกเปลือกแล้วเขาจะรอนเป็นฝาน
อืม
เป็นฟัน
ผ่าออกมา ปอกเปลือกก่อนนะครับ ใครสนใจฝาก สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผ่านทาง ผมก็ได้นะครับ ส่งถ้าส่งได้ไหม ส่งแห้งนะส่งไปรษณีย์อะไรแบบเนี้ย
ได้
ได้แต่โลเดียวไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะไม่คุ้ม
เออโลเดียวก็ไม่ได้ครับมันจะไม่คุ้ม
3 โล 4 โลอะไรเงี้ย
อย่างน้อยสัก3 โลโลละ100
โลละ 100
เออโลร้อย
แบบแห้งโลละ100 3 โลนี่โหเยอะนะ ถ้าแห้งแล้วอะ
โลมันเยอะ
มาสามารถเอาไปทำอะไรกินได้บ้างอะ
ก็นึ่ง
ทำขนมไอ้นี่ได้อย่างเดียว
เดียว
ที่เราใส่อ่ะ
อ้าว นึ่ง ทำขนมที่แบบว่าใส่ไอ้มะพร้าวเหรอ
เออ
พวกไอ้แม่ค้ากล้วยทอดก็ยังเอา
เอาไปทอดเอาไป
ไปทอด
อ๋อ
ใส่เขาได้
ผสมกล้วยทอด
เออ
นะครับกล้วยทอด ถ้าใครสนใจนะครับ สั่งมาได้ มีเป็นชุดๆครับพอหมดชุดแล้วก็ขึ้นไปหาใหม่ แล้วก็มาฝานใหม่
3 วัน
เพราะว่า เราต้องมีพื้นที่ไว้ตากเนาะ หาเสร็จกว่าจะฝานเสร็จกว่าจะปอกเสร็จล้างเสร็จนะครับแช่น้ำเกลือคั้น ถ้าเกิดทำไม่ถูกวิธีมันจะเป็นไง
คัน
มันจะคัน
เมา
มันจะคันคอเมาคอนะครับ
เมา
เราต้องมีวิธีทำที่ถูกต้องนะครับ ไปตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ไปเมื่อเช้า
ไปแต่เช้าตอนนี้ก็บ่ายโมง นิดๆครับ กลับมา เอาอะไรไปขุดอะเอาจอบเหรอ
เสียมไอ้แข็งแรงแข็งแรง
เสียม แรง แรงแซะนะครับขุดเข้าไป งัดออกมา ต้นเป็นต้นแบบไหนอะเป็นบอนเหมือนบอนปะ
ตรงนั้นมันมีมันตายไปซะแล้ว
เป็นเครือเถา
เครือเถาเหรอ
เครือเถา
มันเป็นเถาๆหนามๆอ่ะ
อ๋อ ขุดทุกปีนะครับ
ทุกปีเลยทำทุกปี
ขุดทุกปีใครอยากได้ก็ สั่งมาได้นะครับ ทุกปีมีงานมีทำทุกปี ปีหนึ่งช่วงไหนอะที่ทำที่ไปขุดอ่ะ
แม่เราไปขุดช่วงไหนวะกระดาเงี้ย
เนี่ยกันยาเนี่ย
อ๋อเริ่มขุดเดือนกันยาเหรอ
เออแต่เดือนนี้กันยา
กันยา กันยาตุลา
อืม
ถ้าฝนไม่ชุก ฝนไม่ชุกนี่เราก็ขุดไวหน่อย ถ้าฝนชุกก็มันก็นานๆเพราะฝนมันตกไม่มีแดดจะตาก
อ๋อ แต่หัวมีอยู่แล้วเนาะแต่ไม่มีแดดตาก
หัวมันมีอยู่แล้ว
มีแดดตากครับ นี่ช่วงหมดหน้าไร่นะครับช่วงไม่มีงานไร่
มัน
อาชีพ
หน้ามันอะไม่มีแล้ว
ก็จะไปหารายได้ ขุดของ
หน้ามันหมดจะไม่มีแล้วแต่เราอะเราไม่มีเวลาไปทำไปเอา
ป่า ใช่ช่วงนี้มัน หมดหน้างานเนาะ หมดหน้าไร่
ทีนี้เราช่วงเราว่างงานไงเราก็ไปเอาแต่เวลาช่วงหน้ามีงานเราก็จะไม่ทำ
ดีครับฉลองปีนี้ฉลองรถใหม่ด้วยรถใหม่เพิ่งต่อกระบะมาเสร็จ กระบะดำ ก่อนเข็นมันก็เข็นกอยก่อน วอร์มเครื่องไปก่อนครับ จะได้ รุ่นที่ตาก ขายหมดแล้วยังน่าจะถ่ายดูยังเหรอ
ยังไม่หมด อยู่ในบ้าน
อ๋อเดี๋ยวไปถ่ายดู
จะถ่าย
ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ
กอยแห้ง
กอยแห้ง ลักษณะกอยแห้ง ที่เขาทำแล้วพร้อมขาย
พร้อมขาย
มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับไม่เหลือ
ขายหมด
ขายดี
ตอนนี้มันเริ่มออกยังออกไม่ทันไง แต่เรา กำลังหาลูกค้าแบบส่งอ่ะ
อ๋อ ลองหาลูกค้าแบบส่งนะครับ สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อีกนะครับ นี่เอาแค่มาไม่เหนื่อยมากใช่ไหม
เอาแค่2 วัน
2 วันอ๋อ
ประมาณ4 วันเสร็จ
4 วันเสร็จ
4 วัน
มีเยอะนะครับมีอีกหลายเจ้า
เดี๋ยวเปิดให้ดู
สามารถสั่งมาได้นะครับ ขายได้ทั้งปี แต่ว่าไม่มีเวลาไปขุดทั้งปี <laughs> ต้องหมดหน้าก่อนหน้ามัน
มันต้องดูอากาศด้วย
ดูอากาศ หลายอย่างครับ เราไปดูแผ่นที่เขาสำเร็จแล้วนะครับที่พร้อมขาย ไปครับ นี่ ยังไงก็ได้ครับนี่
อันนั้นมันจะยกไม่ไหวอะสิ
เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ กลอย เป็นแผ่นแบบนี้เลย นี่แบบตากแห้งแล้วนะครับ พร้อมทำ แสงอาจจะย้อนหน่อย ถูกไหม นี่ครับ
นี่นะ
นี่เดี๋ยว นี่นะแผ่นจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ กลอย นี่ ที่ใส่ถุงเนี่ยถุงละกี่โลละอย่างนั้นอะชั่งไว้ไหม
อันนี้ โล2 ขีด
อ๋อเวลาลูกค้าเอาก็
ก็จะชั่ง
จับช่างเอาอ๋อ
จับชั่งเอา
โอเค นี่นะครับ
ชั่งคนสั่งเอาโลแล้วก็ชั่งเอาโลนึง ถ้าชั่ง2 โลเราก็จะมีถุงให้
ตากไว้กี่แดดอ่ะ
ถ้าแดดดีก็2 แดดแห้ง
แดดดีก็สองแดดแห้งนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ มาให้ดูวิธีการทำนะครับวิธีการปอกวิธีการฝาน วิธีการล้าง สำหรับวิดีโอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ